สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับได้มาส่งเครื่องหยอดข้าวนะครับทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้คือรถไปรษณีย์นะครับรถไปรษณีย์ใหญ่นะครับ ส่งทั้งหมดสี่เครื่องนะครับวันนี้ มีรถไถเดินตามนะครับสี่แถวตาเงานะครับรถไถนาเดินตามนะครับสี่แถวตาเงา แล้วก็รถไถนั่งขับนะครับนั่งขับรุ่นจานคู่นะครับหกแถว หกแถวนะครับ นี่ครับ หกแถวสองเครื่องนะครับ จานคู่ครับ นะครับ ก็มี หกแถวตาเงานะครับอยู่หลังเพื่อนนะครับใส่รถไถนาเดินตามนะครับ นะครับ ส่งทั้งหมดสี่เครื่องส่งจัดส่งทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถสอบถามหรือสั่งจองเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ